การแนะนำส่งเสริมบุคคลให้เจริญงอกงามในการเรียนรู้ การให้การศึกษานั้นคือการแนะนำส่งเสริมบุคคลให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้ การคิดอ่าน การกระทำตามอัตภาพของตน โดยมีจุดมุ่งหมาย ในที่สุดให้สามารถนำเอาคุณสมบัติทั้งปวงที่มีในตัวออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เกื้อกูลตน เกื้อกูลผู้อื่นได้ โดยสอดคล้องไม่ขัดแย้งเบียดเบียนกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศได้ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษา พิษณุโลก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก โรงเรียนธรรมจารีนิวาส สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแคนใหญ่ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โรงเรียนธรรมจารีนิวาสตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีโรงเรียนบ้านหนองโทนหนองขวาว คุรุราษฎร์สามัคคีมาเรียนรวม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบห้า คน โรงเรียนธรรมจารีนิวาสมีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ประกอบไปด้วยข้าราชการครูจำนวน สิบหก คน นักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่บริการทั่วไปจำนวน หนึ่ง คน ลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนายพูลสวัสดิ์โคตรพงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองโทนหนองขวาวครุราษฎร์สามัคคี มีบุคลากรทั้งสิ้น สาม คน ประกอบไปด้วยข้าราชการครูจำนวน สอง คน ลูกจ้างเหมาบริการตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน โดยมีนายธนพลศักดิ์ศรีเท้าดำรงตำแหน่งรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนธรรมจารีนิวาสและโรงเรียนบ้านหนองโทนหนองเขวาครุราษฎร์สามัคคี ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อมุ่งพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพภายใต้แนวคิด สร้างโรงเรียนคุณภาพให้กับชุมชน สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ตอบสนองนโยบายการสร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as learning Community โรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC ภายใต้ความเป็นสาธารณะ ห้องเรียนเป็นพื้นที่เรียนรู้ของทุกคน ความเป็นประชาธิปไตย ฟังเสียงทุกคนและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ความเป็นเลิศ ทุกคนต่างกัน และเป็นเลิศได้ในแนวทางของตัวเอง ผ่านการสะท้อนผลจากกลุ่มครูในการดำเนินงานภายใต้รูปแบบ พี แอล ซี Professional Learning Community โดยมีครูต้นแบบ ครูพี่เลี้ยง หัวหน้าวิชาการ ผู้บริหารโรงเรียน และผู้เชี่ยวชาญของชุมชน เพื่อพัฒนาโรงเรียนสู่แนวคิด SLC อย่างสมบูรณ์ จุดมุ่งหมายในการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นจริง ณ โรงเรียนธรรมจารีนิวาสนั้น มีปัจจัย ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนร่วมกัน สอง การกำหนดกระบวนการการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ สาม การดำเนินการตามระบบอย่างต่อเนื่อง ผ่านการสื่อสารและช่องทางการสื่อสารที่หลากหลาย สี่ การปรับปรุงกระบวนการการทำงานของสมาชิกให้มีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องและมีความสุข ห้า การร่วมแรงรวมพลังเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน สู่การสร้างโรงเรียนให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC อย่างแท้จริงและยั่งยืน โรงเรียนธรรมจารีนิวาสได้ดำเนินการจัดความพร้อมในการเป็นโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ภายใต้การเรียนรู้ในรูปแบบของ พี แอล ซี โดยใช้การศึกษาชั้นเรียนเป็นเครื่องมือในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนอย่างเป็นระบบ ภายใต้การศึกษาชั้นเรียนและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีสมาชิกในชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะมีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนรูปแบบของการสร้างแผนการสอนกระบวนการการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงความคาดหวังของผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้เรียน โรงเรียนธรรมจารีนิวาสและโรงเรียนบ้านหนองโทหนองเขวาครุราษฎร์สามัคคี ได้จัดกิจกรรม Open Class เพื่อเปิดโอกาสให้คุณครูทุกห้อง ทุกระดับชั้น รวมไปถึงทุกท่าน ได้ปฏิบัติการสอนตามรูปแบบของกลุ่ม พี แอล ซี ที่ได้มีการจัดกระบวนการการเรียนรู้อย่างเหมาะสม ภายใต้ Active Learning Problem Based Learning Project Based Learning Learning by Doing ซึ่งวิธีการปรับปรุงการสอนที่หลากหลายอย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่กระบวนการการสร้างแผนการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และเติมเต็มศักยภาพของผู้เรียน ประโยชน์ในการทำ พี แอล ซี ครั้งนี้ของโรงเรียนธรรมจารีนิวาสและโรงเรียนบ้านหนองโทนหนองเขวา เพื่อทำให้เกิดโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as learning Community SLC นักเรียนของโรงเรียนธรรมจารีนิวาสและโรงเรียนบ้านหนองโทนหนองเขวา ได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีคุณภาพการเรียนที่ดีขึ้น ทั้งทางด้านอารมณ์ สังคม และสติปัญญา แผนการจัดการเรียนรู้รวมไปถึงแผนการสอน ก็มีการจัดกระบวนการจัดสรรวิธีการรวมไปถึงเนื้อหา และที่สำคัญส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนอย่างแท้จริง มีการพัฒนาหลักสูตรให้ตอบสนองกับผู้เรียน รวมไปถึงเพื่อให้เกิดการวัดและประเมินผลที่มีประสิทธิภาพ ครูได้นำกระบวนการการจัดการการเรียนรู้ในรูปแบบของ พี แอล ซี นำไปสู่นวัตกรรมของการวิจัยในชั้นเรียนอย่างง่าย และเป็นการต่อยอดกระบวนการการจัดการเรียนรู้อย่างยั่งยืนและถาวร